ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชญ์รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท นะครับจะพาท่านมาที่วัดรัตนวรารามที่จังหวัดพะเยาครับวันนี้มีพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานนะครับครบรอบวันมรณภาพปีที่1นะครับของ สมเด็จพระญาณวชิโรดมครับหรือว่าหลวงพ่อวิริยังครับซึ่งท่านเป็นประธานผู้ก่อตั้งนะครับสถาบันนะครับพลังจิตตานุภาพทั่วประเทศครับ
ที่ ประทับอยู่ในใจ เพราะว่าธรรมะนั้นก็เป็นนามธรรม ถ้าพูดเฉยๆฟังเฉยๆจดจำได้เฉยๆไม่ได้นำมาประพฤติปฏิบัติ ก็ยากที่จะเข้าใจหลักคำสอน ในทางพุทธศาสนา ก็จะได้แต่พิธีหรือแบบอย่าง ดังนั้นหลวงพ่อท่านจึง เห็นความสำคัญในข้อนี้ท่านจึงตั้ง สถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง สำเร็จอยู่ที่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จที่ใจ สิ่งทั้งหลายจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากใจนี้ทั้งนั้นไม่ว่า รูปธรรมนามธรรมเกิดขึ้นจากใจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจึงได้ มา พากันมาฝึกหัดปฏิบัติตามแบบ ตามแนวทางที่ท่านได้วางเอาไว้เรียกว่าสถาบันจิตตานุภาพ คือให้จิตนี้มีอานุภาพ สามารถบังคับตนเองได้ ไม่ปล่อยไปตามกระแส กระแส ก็คือเหมือนน้ำมันไหล กระแสในที่นี้หมายถึงกระแสอารมณ์ที่เกิดขึ้นทาง หูตาจมูกลิ้นกายใจ ถ้าไม่มีธรรมะเป็นเครื่องกั้นเอาไว้ ก็จะปล่อยไปตามกระแส เหมือนกระแสแม่น้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆจนกระทั่งลงไปถึงมหาสมุทรทะเลเป็นน้ำเค็มไป ถ้าใครรู้จัก กางกั้นกระแสนี้ไว้ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างภายนอกเป็นประโยชน์ในด้าน ชลประทานหรืออะไรหลายอย่าง แต่ว่ากระแสของจิตใจนี่มันไหลไปตามกิเลสส่วนมาก เมื่อเราจะเอากั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าก็คือสติ สติคือความระลึกได้ สติกับปัญญา สติสัมปชัญญะปัญญาตัวนี้จะเป็นเครื่องกั้นกระแสและเป็นเครื่อง กำจัด เครื่องที่ไม่ดีออกไป
เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ซึ่งสาขา 27 ของเราก็ได้ทำพร้อมกันทั่วประเทศ พร้อมกับสาขาใหญ่จากกรุงเทพมหานคร เราในฐานะลูกศิษย์ได้น้อมนำมาซึ่งอาจริยบูชา ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา เพื่อน้อมระลึกนึกถึงส่งจิตส่งใจส่งกระแสพลังจิต ให้ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขึ้นสู่สวรรคาลัย เข้าสู่ตราบถึงนิพพานเป็นที่สุด มาดแม้นว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อรับรู้ด้วยญาณวิถีใดๆ พวกเราท่านทั้งหลาย ก็ได้ส่งจิตส่งใจเป็นอาจริยบูชาถวายอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถือว่าพวกเราทั้งหลายนั้นได้ทำคุณงามความดีซึ่งเป็นการบูชาอยู่แล้ว อาตมาภาพ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ร่วมกันมาในพิธีทักษิณานุปทานในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารสมบัติด้วยกันทั้งหมดทุกทุกคนทุกทุกท่านด้วยเถิด
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ คนที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว จะไม่วุ่นวายกับอะไรทั้งสิ้น อะไรจะมีก็มีไป อะไรจะสูญก็สูญไป แต่ใจจะไม่ไปดีอกดีใจ เสียอกเสียใจ กับการมาและการไปของสิ่งต่างๆครับ
คุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์สิรินโทที่เคารพอย่างยิ่ง กราบนมัสการพระครูประหลัดนะคะ ค่ะแล้วก็สวัสดีถือว่าเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ วันนี้ย้อนกลับไป ที่พระอาจารย์หลวงพ่อเนาะได้ ละสังขารหรือว่าได้มรณภาพนะคะพวกเราเนี่ยศิษยานุศิษย์เนี่ย ได้ยินได้ฟังเราตกใจกันหมดเลยนะคะว่าเราเสีย พระอาจารย์หลวงพ่อณวันนั้นทุกคนก็จิตใจก็คงเป็นคล้ายๆกันทั้งหมดค่ะวันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เนื่องจาก ส่วนกลางนะคะท่านได้กำหนดมาบอกว่า ครบกำหนด100วันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นครบกำหนด1 ปีในการที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้มรณภาพนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้เนี่ยพวกเราก็ทำบุญกุศล ร่วมกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นด้านของ ครบ100วันเราก็ไป ทำบุญกุศลที่ส่วนกลางนะคะก็คือวัดธรรมมงคลกรุงเทพในนามสาขา27ของเราเป็นเจ้าภาพนะคะร่วม แล้วหลังจากนั้น เราก็ มี ฟัง เทศหรือว่าฟัง กิจกรรมจากส่วนกลางที่ท่านส่งมาให้นะคะเราก็ส่งไป ให้ลูกศิษย์ทุกที่นะคะทุกรุ่น ทุกห้องนะคะให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อด้วยกัน ตั้งแต่วันนั้นมาเราได้ฟังหลวงพ่อบอกว่าแม้หลวงพ่อไม่ได้อยู่ แต่หลักคำสอนของหลวงพ่อยังอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ยก็ปฏิบัติคำสอนหลวงพ่อคำว่าครูสมาธิที่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเป็นครูสอนตนเองเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราเป็นครูสอนตนเองในการปฏิบัติสมาธิเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับบรรยากาศในงานบุญครั้งนี้ก็อบอวลไปด้วยเนื้อนาบุญซึ่งกระผมเองนั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังบุญกัลยาณมิตรที่ตั้งใจมาร่วมงานบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานครบรอบวันละสังขารของหลวงพ่อวิริยังนะครับด้วยผลบุญอันใดที่เกิดขึ้นนี้นะครับจงเผื่อแผ่ไป ยังพี่น้องเราทุกท่านครับและก็ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับชมข่าวสารนี้ก็ขอได้โปรดอนุโมทนาบุญร่วมกันครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ SME News Report ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชู กมุทมาโนชญ์รายงาน